สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ก็เอาโจทย์ที่น่าสนใจมาทำให้น้องๆดูกันอีกแล้วครับ โดยวันนี้เนี่ยจะมาในคิวของเรื่องแก๊สครับ ใครกำลังเรียนอยู่บ้างเอ่ย ลองทำดูก่อนนะ อย่าฟังแต่เฉลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้เราได้ฝึกฝนอะไรเลยละกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูข้อนี้กันเลยดีกว่าสำหรับน้องคนที่ทำมาเรียบร้อยนะครับ มาดูซิว่าเราทำถูกหรือเปล่านะครับ ข้อนี้เนี่ยไม่ยาวครับสั้นๆเลย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มไม่ถูกเรามาดูกันว่าต้องทำยังไงนะครับ เขาบอกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลของไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับ 400 เมตรต่อวินาทีที่ 27 องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นมีคำว่าเป็นด้วยนะ 927 องศาเซลเซียสเนี่ยจะทำให้อัตราเร็วของโมเลกุลของไฮโดรเจนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เริ่มต้นเลยอันนี้เป็นเรื่องแก๊สเนาะ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องแก๊สเนี่ย เรื่องแก๊สครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องย่อยด้วยกันขอพูดตรงนี้นิดนึงก่อนน้องจะได้รู้ว่าเอ้ยโจทย์แบบนี้เราจะใช้หัวข้อไหนมาทำ เพราะแต่ละหัวข้อก็ค่อนข้างแยกกันนะครับ แต่ก็จะมีการแต่ละบางหัวข้อเนี่ยก็จะมีการเอามาผสมกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแยกกันชัดเจนเลย เริ่มจากเรื่องแรกเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่ากฎของแก๊สอุดมคตินะครับ ของแก๊สอุดมคติ คำถามคือแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้เป็นเรื่องของกฎของแก๊สอุดมคติเนาะ เรื่องกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ ส่วนมากเลยก็คือเราจะเน้นสูตร PV เท่ากับ nRT เป็นหลักนะครับ หรือจะเป็นการเน้นเปรียบเทียบ ซึ่งพี่คงไม่ลงลึกเนาะว่า PV เท่ากับ nRT คืออะไร ถ้าเกิดน้องเรียนเรื่องแก๊สมาเนาะต้องเคยเห็นสูตรนี้มาเรียบร้อยนะครับ ตัวที่2ครับ เราเรียกว่าพลังงานจลน์ของแก๊ส อันนี้คือพี่พูดถึงหัวข้อให้น้องเห็นแล้วพี่จะพยายามบอกจุดสำคัญน้องจะได้เห็นว่าเราจะใช้เรื่องไหนในการแก้ปัญหานะครับเรื่องพลังงานจลน์ครับ และเรื่องสุดท้ายคือกฎของเทอร์โมไดนามิก โอเคไหมครับพี่ให้เวลาน้องในการเดาหลายๆคนทำแล้วน่าจะรู้นะว่าใช้เรื่องอะไร แต่พี่ให้น้องบางคนเนี่ยที่โอเค ไม่รู้จะเริ่มยังไงลองเดาดูก่อนว่า ข้อนี้เนี่ยควรใช้กฎของแก๊สอุดมคติ ควรใช้เรื่องพลังงานจลน์ของแก๊ส หรือควรใช้เรื่องของกฎของเทอร์โมไดนามิกครับ คำตอบคือข้อนี้เนี่ยควรจะใช้เรื่องพลังงานจลน์ของแก๊สครับ รู้ได้ไงล่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเจอไอ้อัตราเร็วเฉลี่ยของแก๊สเนี่ย เราใช้เรื่องพลังงานจลน์เป็นหลัก ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงพลังงานจลน์ถูกไหมครับ พลังงานจลน์ตอนที่เราเรียนในเรื่องงานพลังงานเขาว่าไง 1/2 mv กำลังสองป่ะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงพลังงานจลน์เนี่ยเราก็จะนึกถึงอัตราเร็วถูกไหมครับดังนั้นพูดถึงอัตราเร็วเมื่อไหร่เราจะนึกถึงเรื่องพลังงานจลน์ของแก๊สทันทีโอเคไหมครับงั้นพี่จะไม่ไปแตะเรื่องกฎของแก๊สอุดมคติแล้วก็เทอร์โมไดนามิกและคำถามคือเราทำไงต่อดีโอเคไหมครับ สิ่งหนึ่งเลยถ้าเกิดน้องเคยเรียนมาไม่ว่าจะเรียนกับพี่หรือเรียนกับที่อื่นนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงพลังงานจลน์ของแก๊สครับ มันจะแบ่งออกเป็น2กรณีเราต้องค่อยๆซูมลึกลงไปเนาะว่าข้อนี้เนี่ยเขาต้องการจะมองอะไรนะครับ คือเราจะมองพลังงานของตัวโมเลกุลของแก๊สเนี่ยแค่1โมเลกุลพอ กับเราจะมองรวมทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นที่บอกว่าจงหาว่าสมมติพี่มีเหมือนกับ แก้วหรือโถใบหนึ่งถูกป่ะข้างในนี้บรรจุแก๊สออกซิเจนอยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่ถามพลังงานทั้งหมดพลังงานรวมก็คืออันนี้ก็คือเวลาเรามองพลังงานรวมถูกป่ะแล้วเราต้องตอบให้ได้ก่อนครับว่าเฮ้ยแล้วข้อนี้เขาถามพลังงานรวมคือเราควรจะโฟกัสพลังงานรวมหรือเราควรจะโฟกัสที่1ตัวเดียวพอดี คำถามคือโฟกัสยังไงดีครับ คำตอบคือข้อนี้เราจะโฟกัสที่ตัวเดียวครับน้องงงว่าอ้าวทำไมครับพี่ก็เขาพูดถึงอัตราเร็วเฉลี่ยมันก็ควรจะมองรวมๆไม่ใช่หรอครับ พี่ยกตัวอย่างให้น้องเห็นภาพง่ายๆนะครับสมมติพี่บอกว่าในห้องเนี้ยในห้องของเราในห้องเรียนของเราที่โรงเรียนเนาะมีคนอยู่40คนถูกปะแต่ละคนสูงไม่เท่ากันบางคนสูง170บางคนสูง165บางคนสูง150ถูกปะแต่เวลาเราพูดถึงไอ้ความสูงเฉลี่ยอันนี้จะได้เห็นภาพเนาะนะครับความสูงเฉลี่ยสมมติพี่บอกว่าความสูงเฉลี่ยของคนในห้องอยู่ที่161เซนติเมตรความหมายคืออะไร คำว่าความสูงเฉลี่ยอยู่ที่161เซนติเมตรเนี่ยมันมีความหมายว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราหยิบมา1คนก็คือ1คนเนี่ยจะต้องสูงเท่ากับ161เซนติเมตรถูกปะหรือเอาง่ายๆก็คือทุกคนสูงเท่ากันหมดเลยเท่ากับ161ก็คือเท่ากับค่าเฉลี่ยถูกไหมครับ ที่พูดนี้บางทีมันอาจจะผิดหลักทางสถิติเนาะแต่จะได้พูดให้เห็นภาพถูกปะแต่มันไม่ได้บอกว่าความสูงของคนทั้งห้องเนี่ยมีค่าเท่ากับ161เซนติเมตรถูกปะเพราะถ้าเกิดทั้งห้องอ่ะสูงเท่ากับ161เซนติเมตรอ่ะต้องเอาหารด้วย40ก็คือหารด้วยจำนวนคนถูกไหมครับแปลว่าเขาโฟกัสที่คนคนเดียวที่เป็นตัวแทนของคนในห้องถูกปะดังนั้นย้อนกลับมาที่ข้อนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงอัตราเร็วเฉลี่ยเราจะต้องเด้งขึ้นมาในหัวทันทีเลยว่ามันกำลังโฟกัสที่1โมเลกุล โอเคไหมหรือพูดง่ายๆก็คือโฟกัสที่ตัวเดียวแก๊สตัวเดียวเนี่ยว่าพลังงานของแก๊สตัวเดียวเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่โอเคไหมครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงตัวเดียวนะครับก็คือพลังงานจลน์ของแก๊สแค่1โมเลกุลหรือตัวเดียวเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะเริ่มต้นแบบนี้เลยครับก็คือถ้าเกิดเป็นที่1โมเลกุล นะครับ เราจะได้ว่าพลังงานจลน์เวลาที่เขียนที่จะเขียนเป็น E K แล้วก็1โอเคไหมครับก็คือมองแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2ก็ไงอยู่แล้วถูกปะก็คือมันคือสูตรของพลังงานจลน์ตรงๆเลยถูกไหมครับแต่สำคัญก็คือมวลตัวนี้นะครับจะต้องเป็นมวลของแก๊สแค่ตัวเดียวโอเคปะครับ และมันจะไปเท่ากับ3ส่วน2 kv แล้วก็คูณ t เห็นอะไรปะ เห็นป่ะว่าไอ้ค่าของพลังงานจลน์ของ1โมเลกุลนะครับมันจะขึ้นกับอุณหภูมิเพียงตัวเดียวเลยซึ่งอุณหภูมิตัวนี้สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอุณหภูมิเขาเรียกว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์หรือว่าอุณหภูมิในหน่วยเคลวินดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเจอองศาเซลเซียสแปลงเป็นเคลวินซะก่อนนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่ามันคือ27บวกด้วย273ก็คือ300เคลวินโอเคป่ะส่วนอันนี้นะครับก็คือ 927 แล้วก็บวกด้วย273เช่นเดียวกันก็คือจะเท่ากับ 1,200 เคลวินถ้าเกิดใครใช้องศาเซลเซียสก็ bye bye นะจบนะครับ โอเคป่ะ นะครับดังนั้นเขามีการบอกตอนแรกมาว่าตอนแรกเนี่ยไอ้อัตราเร็วเท่ากับ400เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับแล้วถามตอนหลังบางนั้นที่มองก่อนละกันโอเคไหมครับดังนั้นเราจะได้ว่าเราจะโฟกัสที่สูตรนี้เป็นหลักเลยในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับงั้นเริ่มต้นเลยก็คือมองที่300 เคลวินก่อน โอเคป่ะ ซึ่งก็จะได้ว่าเราก็จะมองตามสมการนี้นะครับซึ่งคำถามคือเราจำเป็นจะต้องไปหามวลของไฮโดรเจน1โมเลกุลหรือเปล่าครับ ไฮโดรเจน1โมเลกุลเนี่ยก็คือ S2 ถูกไหมครับ ต้องไปหาป่ะ คำตอบคือไม่ต้องครับจริงๆหาก็ได้เนาะแต่ว่าข้อนี้ไม่ต้องหาเพราะว่าตอนก่อนคือตอนที่มองที่300เคลวินเนี่ยหรือว่า27องศาเซลเซียสเนี่ยก็ไฮโดรเจนตอนมองที่ 1,200 เคลวินหรือ927องศาเซลเซียสก็ไฮโดรเจนเหมือนกันดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปหาครับก็ติดไว้เลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าเวลาแทนจะแทนเป็นยังไงนะครับพี่ก็เลยจะได้ว่ามันจะเป็นขออ้างอิงจากตรงนี้นะครับก็จะได้ว่า1/2 m นะครับ แล้วก็คูณด้วย400คูณ400จะเท่ากับ3/2 kb kb ตัวนี้เป็นค่าคงที่โอเคนะครับเป็นค่าคงที่เนาะ เขียนให้ดูนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีให้ที่หน้าปกข้อสอบนะครับสำหรับข้อสอบ entrance เนาะซึ่งจริงๆอ่ะเขาควรจะกำหนดให้ถ้าถามพี่ไม่จำเป็นต้องจำถ้าเป็นค่าคงที่นะครับ KB เนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 1.38 คูณ 10กำลัง23ครับที่ขอละหน่วยนะ โอเคไหมครับแต่เป็นค่าคงที่อ่ะโอเคไหม ก็เลยจะได้ว่าพี่ก็ติดเอาไว้เหมือนกันนะครับแล้วสุดท้ายคูณอุณหภูมิเข้าไปก็คือ300โอเคไหม จากนั้นเราไปมองที่ 1,200 เคลวินกันบ้าง นะครับก็แทนสูตรเหมือนเดิมเลยก็คือ1/2 m ก็คือตัวมวลของโมเลกุลไฮโดรเจนตัวเดิมถูกไหมครับแต่ว่าเราอยากรู้อัตราเร็วก็ติดไว้นะครับสุดท้ายก็คือจะเท่ากับ3/2 kb แล้วก็คูณด้วยอุณหภูมิคือ 1,200 นั่นเอง โอเคไหมครับสิ่งที่พี่จะทำต่อมาก็คือพี่จะมองเป็น2สมการครับคือมองสมการนี้เป็นสมการที่1แล้วมองสมการนี้สมการที่2ครับและจากสมการ2สมการนี้หารกันเลยนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสมการที่1หารสมการที่2ถูกปะอ่ะเราลองมาดูว่าตัวไหนตัดกันได้บ้างนะครับซึ่งจริงแล้วมันก็คือการหารเลขแหละครับสิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะเอาตัวแปรหรือว่าตัวเลขที่มันเหมือนกันตัดกันทิ้งไปก่อนโอเคปะนะครับ สังเกตว่า1/2เหมือนกันตัดกันทิ้งได้ มวลเหมือนกันเพราะเป็นโมเลกุลของไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับค่าของ Kb เหมือนกันแล้วก็ 3.2 เหมือนกันถูกป่ะครับดังนั้นเราเลยจะได้ว่าเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนก็คือมันจะได้ออกมาเป็น v กำลังสองแล้วก็หารด้วย400คูณ400ถูกปะ นะครับและด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็น 1,200 แล้วก็หารด้วย 300 นั่นเองเห็นไหมครับ ขั้นตอนสุดท้ายและเหลือแค่คิดเลขถ้าน้องคิดเลขถูกก็จะได้คำตอบแล้วครับก็จะได้ว่าปึ๊บปึ๊บตัวนี้ได้4ถูกไหมครับก็จะได้ว่า v กำลังสองของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ400คูณ400แล้วก็คูณด้วย4ครับ คำถามคือพี่ครับต้องเอาเลขมานั่งคูณกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับจริงๆไม่ต้องโอเคป่ะถ้าเกิดน้องตาดีๆน้องจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องทำสุดท้ายแล้วในการที่จะหาค่าของอัตราเร็วครับคือเราจะต้องถอด square root ถูกป่ะดังนั้นเราจะนั่งคูณเลขทำไมเพราะสุดท้ายต้องถอด square root และหลักการของการถอด square root เนี่ยก็คือต้องทำให้มันเป็น2ตัวเหมือนกันกำลังคูณกันอยู่ไหมครับดังนั้นพี่ก็ แยก4เป็น2คูณ2ได้ปะ ถูกปะจากนั้นพี่ถอดค่าของ square root ออกมาเนี่ยก็คือดึงออกมาแค่ตัวเดียวถูกไหมครับอย่างเนี้ยมันมี402ตัวถูกปะก็ดึง400ออกมา1ตัว อันนี้มี2 2ตัวเห็นไหมครับก็ดึง2ออกมาตัวเดียวดังนั้นการคิดเลขของพี่แทบไม่ต้องตั้งคิดได้ถูกไหมครับคำตอบข้อนี้อัตราเร็วก็คือจะมีค่าอยู่ที่800เมตรต่อวินาทีครับจบ โอเคไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถน้องแน่นอนแต่สิ่งสำคัญเลย1เลยคือน้องต้องรู้ว่าข้อนี้เนี่ยใช้เรื่องของพลังงานจลน์ของแก๊ส2เลยน้องต้องเข้าใจว่าเวลาเรามองเนี่ยมองตัวเดียวกับมองรวมต่างกันยังไงอย่างข้อนี้ต้องรู้ให้ออกว่ามองตัวเดียวเห็นไหมครับและ3อุณหภูมิจะต้องแปลงจากองศาเซลเซียสเป็นเคลวิน4น้องต้องตั้งสมการให้ถูกเพราะหลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงพลังงานจลน์ของแก๊สถูกป่ะน้องจะจำแต่ EK เท่ากับ3/2 kd คูณ T คือน้องจะลืมตัวนี้ไปทั้งที่จริงอันนี้คือจุดตั้งต้นของพลังงานจลน์ที่เราเรียนกันมาเลยถูกป่ะคือเมื่อสมัยก่อนสมัยเรียนกลศาสตร์ซึ่งบางคนอาจจะกำลังเรียนอยู่นะครับก็คือถ้าพูดถึงพลังงานจลน์เราจะพูดถึง1/2 mv กำลัง2ถูกป่ะแต่พอมาเรียนเรื่องแก๊สหลายๆคนคิดว่ามันไม่ได้ใช้แล้วซึ่งที่บอกแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือฟิสิกส์มันเป็นใยแมงมุมคือเราเรียนเรื่องใหม่ก็ยังจะมีการหยิบของเก่ามาใช้เรื่อยๆและมันก็คือหยิบมาดิบๆอ่ะคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเนี้ยคือถ้าพูดถึงพลังงานจลน์ก็เป็น1/2 mv กำลัง2ไปเลยไม่จำเป็นต้องแปลงส่งแปลงสูตรอะไรมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับโอเคนะดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลศาสตร์เชื่อพี่กลับไปเก็บก่อนหรือว่าถ้าเกิดใครคิดว่าข้อนี้งงเนี่ยน้องอาจจะยังไม่แม่นกลศาสตร์มากพอโอเคไหมครับ โอเคก็คิดว่าน้องๆจะทำได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะว่าน้องทำได้หรือทำไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์ที่อ่านแน่นอนนะครับหรือว่าใครมีโจทย์ที่น่าสนใจหรือมีเรื่องที่อยากจะพี่เอามาทำให้ดูก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันไว้ด้วยนะครับแล้วมารอดูกันว่าครั้งหน้าเนี่ยพี่จะเอาโจทย์อะไรมาให้ดูแล้วเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย